พี่ใหม่ เลือกอะไรคะ
อ๋อการ์ด
อ๋อการ์ดเรามาเจอร้านแต่เป็นแบบนี้ก็มีนะลูกเป็นแพ็คไปเลย
อันนี้ได้ครบไปเลยค่ะได้ครบทุกคนเลย
เอาไหนดีคะ แท้แดงสองสาวทำอะไรกันคะ พี่เกลลี่หันหน้ามาหน่อยโอ้โหพี่ใหม่ เลือกอะไรคะ
อ๋อการ์ด
อ๋อการ์ดเรามาเจอร้านนี้ด้วยค่ะทุกคนเขาขายการ์ดด้วย BUS นะคะทุกคนเต็มเลย บัสนั่นเองนะนี่ร้านบัสเนาะอุ้ยน่ารักอ่ะอันนี้พี่อะไรคะพี่จิน อันนี้หาอะไรกันหาอะไรกันหาพี่อะไรคะ
คนสุดหล่อที่หล่อ
พี่ภู หาพี่ภู
หาที่หล่อที่สุด
<laughs> หาที่หล่อที่สุดใช่ไหมแต่เป็นแบบนี้ก็มีนะลูกเป็นแพ็คไปเลย
อันนี้ได้ครบไปเลยค่ะได้ครบทุกคนเลย
เดียวค่ะของนั้นเหลือ
99 บาทใช่
ล้วนเลยนะอันนี้คนเดียวล้วนๆเหรอ
อ๋อคนเดียวล้วนๆลูกมันเป็นคนเดียวล้วนๆเลยค่ะ
ดูด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ อ่ะเอาไหนดีคะ เลือกเลยเลือกเลย นี่นะคะทุกคนก็คือขนมยุค90ใช่ไหมคะขนมยุค90ทุกคน อุ้ยอันนี้น่ารักอะตะมุตะมีอันนี้มันเป็นชินจังนะคะ ทำไมเอาไหนว้าว น่ารัก เอานี่เหรอคะ อุ้ยนี่ธันวาแม่เจออันนี้ นี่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 สมัยเด็กๆแม่เล่น นี่ ลูกโป่งวิทยาศาสตร์เอาไหม เอา แล้วก็ไหนคะอันนี้เหรอ ลูกอมนี่ลูกอมยุค90นะทุกคน อ้าวแล้วก็อะไรอีก อันนี้มันคืออะไรอะคะอ๋อ มัสเมโล่ อ่ะนี่เลือกได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้อะไรบ้างได้การ์ด
การ์ดพี่ภูแล้วก็ได้
โอเคไปให้พี่เขาเลย มีขนมยุค90คือเยอะมากเลยทุกคน ไป ค่ะที่ใหม่ได้อะไรบ้างคะ อ๋อได้การ์ดเหรอโอ้โหแล้วก็ใส่แบบเคสโทรศัพท์เลยว้าวธันวา ยิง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 โอเค ไปกันเถอะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเขากำลังเล่าเรื่องผีตะโละนะทุกคน
อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยทำหน้าอร่อย3 2 1 นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็คือน้ำดำอันนี้คือน้ำแจ่วฮ้อน
แท้แดงสวัสดีค่ะทุกคนพี่ใหม่วันนี้เรามาทำรายการ
วันนี้เรามากินสบู
อุ้ยวันนี้ส่วยอะปะขนตา
อุ้ยเลอะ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 หนาวไหมหนาวไหมหนาวไหม
สวัสดีค่ะธันวา โอเคพี่เกียวสวัสดีค่ะนี่ทักทายแฟนคลับหน่อยเดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านชาบูประจำของเรานะทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะแล้วก็จะมีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แท้แดงถึงแล้วนะคะร้านชาบูประจำของเราที่นี่ก็คือร้านชาบูอะไรคะ
ฮานิบะ
โอเค ไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ฮานิบะ ใช่
อ๋อน้องบอกว่าอะไรนะพี่วายอยากกินอะไรนะลูก น้ำแข็งใจเดี๋ยวให้ใหม่ทำให้นะพี่ใหม่เป็นแม่ครัวนะนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มตักได้เลยบุฟเฟ่นะ
อะไรคือน้ำแข็งไห
นี่น้องจะกินน้ำแข็งใสด้านนี้ก็จะมีน้ำแข็งใสให้เราด้วยนะคะทุกคนเราอยากกินอะไรก็ตักได้เลยอยากจะบอกว่าชุด219 บาทคือคุ้มมากและเรามาบ่อยมากเนาะ อ่ะพี่ใหม่ตักนี่เลยน้ำจิ้มสูตรอร่อยมาก นะคะ นี่นะทุกคน ขนมปังที่ใหม่ชอบ
โอ๊ย ร่วงมาสองอัน
<laughs> ลงไป2 อันไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
นี่แล้วความอร่อยก็คือเราต้องใส่น้ำเชื่อมด้วย
ใช่แต่ใส่ไปแล้วนะเมื่อกี้
ไม่เอา
ลองโอเค มาค่ะทุกคนส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นชาบูที่เราสั่งมานะคือน่าทานมากนี่ทุกคนน้ำซุปแบบฉ่ำมาก และนี่ก็คือชุดหมูค่ะทุกคน มีเฟรนช์ฟรายด้วยน่าทานสุดๆนี่นะคะน้องอลินนั่งตรงนี้ค่ะสวัสดีค่ะอลิ
สวัสดีค่ะ
น สวัสดีค่ะด้วยนะคะทุกคนนี่โต๊ะเต็มแล้วนะคะเดี๋ยวรอเกลลี่นะตอนนี้ พี่ใหม่อร่อยไหมคะ
อร่อย
เอาชิมน้ำให้ดูหน่อยสิโปรโมทเมนูหน่อยค่ะ
นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็คือน้ำดำอันนี้คือน้ำแจ่วฮ้อนอร่อยไหมเกลลี่
อร่อยมาก
กินอะไรอะ
เป็นฝ่าย
กรอบเชียวนะ อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยทำหน้าอร่อย3 2 1 ธันวา ทำหน้าอร่อยสิ3 2 1แบร่นะคะหน้าอร่อยก็คือแบร่
อร่อยไหมคะ นี่ทุกคนน้ำเดือดมากหม้อนี้นะคะเป็นน้ำดำแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหม่าล่านะทุกคนแซ่บมาก สองคนนี้เขากำลังเล่าเรื่องผีตะโละนะทุกคน <laughs> ผีตะโละน่ากลัวมากใช่ไหมธันวา เฮ้ย เด้พี่ใหม่นี่นะคะอิ่มแล้วมันย้ายฝั่งมานั่งฝั่งนี้นะทุกคนนี่ดูพุงโอ้โหเด็ดมาก
เลยน้องใหม่น่ะ
อร่อยไหมคะ
ไอ้นั้น
จ่ายตังค์ด้วย
โอ้พี่มันนี่หน่อยยายเมีย
ไม่มีตังค์ เอามาเลยค่ะเอามาเลยไปรีบๆไปจ่ายตังค์ดีกว่าเดี๋ยวไม่งั้นเอาไอติมละลายนะคะ แท้แดนแท้แดน
จะมา
วันนี้เราอยู่ร้านค้านะคะอะไรนะคะ อ๋อมันไม่น่าทันน่ะน่าจะจบแล้ว เขาจะเป็นแบบว่าหนังสือเล่มใหญ่ๆที่เขียนไว้ที่ระลึกอะแบบว่าตอนจบม.6 เราจะได้ใช้อะไม่เป็นไรคะภูมิแพ้เอ็นดูว่า มาตอนนี้ได้อะไรกันแล้วคะ
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยยายเมีย
ไม่มีตังค์ โอ้โหดูคนนี้สิเอาอะไรบ้างเนี่ยไอติม2ไอติม3โอ้ my god ป่ะงั้นเราเดินไปจ่ายตังค์กันเลยค่ะ อะไรคะที่เราชอบ อ๋อไม่เอาค่ะตอนนี้คือตอนคืนเราก็เลยไม่กินไอศกรีมแต่จะมีคนกินอยู่3 อันนี่ไงก็คือวันนี้ปล่อยจอยวันนี้มาเต้นงานประจำปีนะทุกคนโอ้ยพี่เกลนั่นไงไอติมไมโลของโปรดยูฮู เอามาเลยค่ะเอามาเลย พี่เกลเปลี่ยนไอติมให้น้องเมื่อกี้มันละลายนะไปจ่ายตังค์กัน ไปรีบๆไปจ่ายตังค์ดีกว่าเดี๋ยวไม่งั้นไอติมละลายนะคะ คือแบบว่าเรามากัน4 คนนี่คือวุ่นวายมากเหมือนมากัน100 คนเลยทุกคนนี่ร้านไอติมร้านของขายร้านขนมนะคะที่หลังโรงเรียนน้องธันวาคือใหญ่มากนะทุกคนขายทุกอย่างเลยอะ ไป
แผ่นแทนทุกคนตอนนี้เราก็ได้ขนมแล้วเห็นไหมพี่แกถือเลยเย้เดินทางไปที่รถของเราแล้วไปเดิน อ๋อ
ไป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 ไอติมจะละลายโอ้โหทำมาเป่าฟองทำมายิงฟองไม่ใช่เป่าใช่ไหมพี่เกล
ใช่แล้ว
วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกอยู่
แล้วเมื่อกี้สรุปว่าได้อะไรมากิน
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรสักอย่างใช่ไหมคะ หุยตกใจหมวก
เออ
<laughs> หูอื้อยังไม่หายอ่ะลูกอ๋อพี่เกลลี่ไปนั่งตรงลำโพงมาทุกคนโอเคตอนนี้เราซื้อขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ